ตรงนี้คือหน้ามรามคำแหงนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มหน้ารามนะครับซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นคิวรถตู้นะครับผมแต่ตอนนี้พัฒนาไปแบบนี้แล้วดูสิครับโอ้โหสะอาดโล่งตาเลยละครับผมซึ่งนี่ก็คือถนนหน้ารามนะ นี่มีทางเข้าด้วยครับ และนี่ก็ทางลงสถานีนะครับผมเป็นทางลาดสำหรับคนนั่งรถเข็นนะ ซึ่งก็ว่าภายในสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รอแค่รถที่จะมาเดินนั่นแหละจากศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรีนั่นเองซึ่งจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีส้มนะเฮ้ยไม่ใช่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูที่มีนบุรีนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขานี่ มีจุดนั่งพักนั่งคอยนะครับทำเป็นหลังคาสวยเลยนะทรงสวยมากเลยครับผม แบบโอ้โหไม่เหมือนสายอื่นเลยนะ แล้วที่เขาก็กว้างด้วยนะจุดนี้มีสวนมีต้นไม้ด้วย มีจุดขึ้นลงทั้งสองฝั่งเลยนะส่วนตรงกลางนั้นก็เป็นอะไรของรามนะอนุสาวรีย์หรืออะไรเนี่ยที่เป็นหอนาฬิกาเนี่ยครับไปเราไปดูทางนู้นกัน นี่มีทางขึ้นลงเรียบร้อย ลานก็กว้างมากเลยนะกว้างขวางเลยครับผมก็เรียกว่ากว้างขวางเลยซึ่งถ้าเมื่อเปิดใช้แล้วนะครับนักศึกษารามก็จะดีใจมากเลยนะครับซึ่งเดินทางมาจากภาคใต้นะครับก็ เดินทางจากภาคใต้ก็จากรถไปลงถ้าลง บางซื่อนะครับก็ต่อรถ BTS นะครับ แล้วก็ต่อสายสีเหลืองแล้วก็มาสายสีส้มหน้ารามนะครับผมแต่ถ้า ลงใต้ดินนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินก็ลงสถานีศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็ต่อมาหน้ารามเลยครับดู โล่งเลยนะตรงนี้ แบบเป็นสวนแล้วก็ปูพื้นเนี่ย อิฐบล็อกเนี่ยโอ้สวยเลย นี่มีต้นไม้ด้วยนะ เน้นพื้นที่สีเขียวด้วยครับผม ไป นี่ฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็กว้างขวางเหมือนกันนะครับผมไปดูกัน ซึ่งก็ถนนเข้า มอรามก็กว้างอยู่นะ เนี่ยครับทางเข้าไปในมอรามนะฮะ รามเหมือนแสงเทียนก็บอกเรียนรามนี่ถ้าใครจบได้ถือว่าสุดยอดจุด3 ปีเนี่ยบางคนเรียน8 ปี แบบเรียนไปทำงานไปนี่แบบ ต้องแบบคนที่ขยันมากเลยนะถึงจะจบได้นะ เพราะว่าบางคนบ่วงพอทำงานได้เงินก็ขี้เกียจเรียนนะครับ แต่ถ้าคนตั้งใจเรียนคือเป้าหมายคือเรียนแต่งานก็คือเพื่อหารายได้มาเรียนเฉยๆก็จะจบไปใน3 ปีก็มีนะครับผม นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหลังคาแบบนี้เหมือนกันครับผม ไว้นั่งพักผ่อนนะอนาคตน่าจะมีเก้าอี้อะไรให้นั่งอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สร้างก่อนเพราะสร้างไปก็จะทรุดโทรมนะครับเพราะว่ายังรอรถที่จะมาเดินนะฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เราต้องรอกันนะ นี่ รถไฟฟ้าสายสีส้มนะ สร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีรถมาเดิน เอ๊ะ ประเทศไทยเนาะประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราก็เนาะ อุตส่าห์สร้างให้แล้วยังมีเรื่องที่จะ ไม่มีรถมาเดินอีก เราก็ไม่รู้นะหลักการตาม กฎหมายอะไรของเขาก็นี่แหละนี่ข้างใน ทางขึ้นลงเรียบร้อยนะ ลิฟต์ก็ไอ้บันไดเลื่อนก็มีไฟอยู่นะ นี่ทางขึ้นลงลงไปข้างล่างนะก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะลงบันไดเลื่อนก็ลิฟต์ก็มี ซึ่งเป็นที่บริการเรียบร้อยและมีที่ คนถ้าปั่นจักรยานนักศึกษาปั่นจักรยานและจะใช้รถไฟฟ้าสายสีส้มก็เอามาคล้องตรงนี้เลยนะ มีที่คล้องมากมายเลย นู่นฝั่งนู้นก็เยอะเลยเยอะอยู่ที่คล้องจักรยาน ล็อกละ9 คันนะก็หลายล็อกอยู่ แล้วเนี่ยก็ทางลาดขึ้นไปนะ สำหรับคนที่วีลแชร์หรือเดินไม่ค่อยสะดวกก็จับราวไปได้นะ มีราวให้จับเรียบร้อยเลย นี่ จุดนี้ก็สำหรับคนที่ นั่งรถเข็นนะครับจะใช้ คนแก่นั่งรถเข็นนะครับจะไปลิฟต์นี่ก็ไปตามนี้เลย ก็เวียนเวียนหน่อยนะ ก็ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวโค้งตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลี้ยวโค้งตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปหน้าลิฟต์ได้เลย เนี่ยครับลิฟต์ลงไปข้างล่างไปชั้นสถานีไปชั้นขายตั๋วนะ นี่ก็มีป้ายเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างพร้อมนะแล้วก็มีหลังคาแก้วอยู่นะ แต่มันจะร้อนหน่อย มันร้อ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 น ไป โอ้ยมีตำรวจมีอะไรเยอะแยะเลยก็มีอะไรกันหรือเปล่า ดูสิ เนี่ย นี่คือรถไฟฟ้าสายสีส้มหน้ารามนะอีกฝั่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ยก็ยังมีรถตู้นะเมื่อก่อนตรงนี้รถตู้ไปที่นู่นที่นี่เยอะเลยแต่ไม่รู้เขาไปจอดกันตรงไหนนะใครรู้บอกหน่อยเผื่อใครที่จะไปพระราม2ไปโซนไหนที่มันมีรถตู้เนี่ย เราก็ไม่รู้ ตรงนู้นก็จุดนั่งรอรถเมล์นะ นี่ทางเดินก็เป็นกำแพงแก้วเนาะ อย่างดุจอย่างเจ้าหญิงเดินในกำแพงแก้วนี่ที่รอรถเมล์นะ โอ้ หรือว่ารถตู้รอตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะแต่รถเมล์รอตรงนี้นะ ก็มีทางเข้าอยู่ แต่รถตู้เป็นตรงไหนเมื่อก่อนตรงนี้รถตู้เต็มคิวรถตู้เต็มเลยหน้าราม แต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ไหนใครรู้บอกหน่อยเด้อเผื่อใครที่จะไปไหนนะครับเผื่อมาหน้ารามจะได้ไปรู้ว่าคิวรถตู้อยู่ไหนเนาะ ส่วนข้างในก็เป็นมอรามนะ ผมเคยพาไปดูแล้วในมอรามนะ มานะนี่รถไฟฟ้าสายสีส้มเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะคงจะแบบสุดยอดเลย นานะนานะ แต่ตอนนี้เราใช้รถเมล์สองแถวหรือกระเป๋าไปก่อนนะ เราว่านะ เนี่ยรถเมล์ก่อนก็ได้นี่กระเป๋าก็มี รถเมล์ก็มี ใช้ไปก่อน รถไฟฟ้ารอ ถ้าใครอยากใช้รถไฟฟ้าก็ไป ลาดพร้าวสายสีเหลืองนะ มีอยู่แล้ว แล้วก็สายสีชมพูนู่นฝั่งโน้น แล้วก็ในเมืองก็มีสายสีน้ำเงินสีเขียว ถือว่ารถไฟฟ้าเยอะอยู่นะ รอสีส้มนี่แหละ จากศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรีนะครับ ซึ่งจะเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายไหนบ้าง ซึ่งถ้ามาจากศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ก็ผ่านเนี่ยพระราม 9ถนนหน้ารามเนี่ยแหละครับ ก็ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่แยกลำสาลีนะครับ แล้วก็ไปตามถนนรามคำแหงไปเรื่อยๆๆๆไปจนถึงเกือบถึงปลายทางนะครับ ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีมีนบุรีนะครับผม ซึ่งก็จะเชื่อมต่อไปยังนู่นเลย ไปตามเมืองทองแฟชั่นเมืองทองปลายทางนู่นแหละไปเชื่อมกับสายสีม่วง อะไรพวกนู้นแหละครับซึ่งสายสีเขียวด้วย ซึ่งเชื่อมโยงกันหลายสายนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มสีเหลือง และก็สีชมพูเป็นการเชื่อมกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ กับโซนในเมืองนั่นเอง นะครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ชาวรามคำแหงจะได้มีรถไฟฟ้าสักที สวัสดีครับ